บัดนี้เป็นครั้งที่สอง ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าสุภานี ลิ้มสวัสดิ์ขอถวาย เสียงสวดสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกาวาเลสุ อัตตลคฉันตุเทวตา สัทธัมมามุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิกขารัตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจักคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตถุมหิเขเตภูมิมาจายันตุเทวาชาลถาลวิสเมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนาสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลยัมพันตาธรรมสวนากาโลยัมพันตาธรรมสวนากาโลยัมพันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทีเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทีเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุ ปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกัปปิโลตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจันโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสานายภิกขุสังคัญจะ อาตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิมปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสานายภิกขุสังคัญจายานุนามยัมปีเยนะภควา เตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเคปัญเจกคถาภาเสยยามาติ อาจโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะพะวะปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาษาเลยภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะ สุทาวาเสสุเทวิสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกามันตังอาถังสุเอกามันตังทีตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวนัสมิงเทวกายา สมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสัมมยังคกิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมกังสุสารถีวเนตานิฆเหตวะอินทาริยานิลขันติปันทิตาติ อาตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหจัมมเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิปหายมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัศนยภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานาเอตพระมาเยวะเทวตา สันนิปติตาเหสุเสยยถาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานาเอตพระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิ กิตายิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุกัมมนาสิกโรถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ สีโลกามนุกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุธาวิปัสสนามนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวะพนิกาปิรวัตเวตโตมัตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตปามกลุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปาตุริหุยานาอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัตถงสหสังอัฏฐสัตริสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตามัทขุงทิสาสภาปุลาหงจันจัสภาพิญญายวิคิตวานะจักขุมาตโตมัติหิสาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังคีตยิสามิคิลาหินุปุพโสสตสหัสสาวยักขากุมภูมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสะเหมวตายขานานาตาวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหสายขานันตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหสายขานันตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานันตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ภุมพิโรราชคายโกเปปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสานัขานังปยิรูปาสติภุมพิโรราชคายโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจัตทิสังราชาทัตตะละโถปสาสติคันธปนาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอิทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอิทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคณาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอิทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคณาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอิทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตาลัทโถทักขิเนนะวิรุฬหะโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรตลังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทธัลละมานาอาถังสุวเนกาปิลาวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสาจันทโนกามะเสโถจักินุคันทุนิคันทุจัปปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตจักเสโนจะคันทโพนโรชาราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพระรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจันราชาโนคันธภาสหราชุพิโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสารสหตาชกากัมภะลัสสตลาอาคูปายคาสหยาติภิยมุนาทตาลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักโคเวหายสาเตวนามัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิภวหายันตา นาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิรหะเทนะสมุทังสุราสิตาภาตโรวสาวเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปาจิตติสุจิติจัปปหารโทนมุจิสหสตัญจะภริปุตตานังสเพโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุง สามโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมจายสสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลิจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมคูบุลขิตาสุยสุปานิสาเทวาสุยมคูบุลขิตา นักขตานิปุลขิตวาอาคูมัทวาลหากาวสุนาวสโบเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลมัคคิสิกขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สูรยรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสัทธากายาสพเพนันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตมา คิทาปทูสิกาอากูอากูมโนปทูสิกาอาถาคุหรโยเทวายโจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอากูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกัครุมหาอรุณาอากูเบคานาสาชาโอทาตะคายหะปโมขะอากูเทววิจักนาสทามตหาลัคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปัจจุโนโยทิสาพิวสติทัสเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาสุจิตายามา กันทกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลมะเศรษฐโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสเพนันตะวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒชาติมัคคิลังโอคาตินามนาสวังทักเขโมคาตารังนาคันจันทวะอสิตาติตังสุภานันธามาปรามโตจัปปุตตะอิทิมโตสหสันนังกวะสันนังกุมาโรติโสจัสโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพะรันธรรมโลกานา มหาพรันธรรมาพิติทติ อุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสลาอากูปัญเจกวะสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพพิกันเตสินเทเทเวสภะรันหามะเกมารเสนาภิกามิปัสสกันหัสสะมันทิยังเอทัคคณหถาพันธทาระเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายวิขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมารเสนาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวีตาลาเคหิปะกมุงเนสังโลมันปิอิชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปร กรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารยปรเมสุราสิทธิพระรันหะมาจะอินทาจะตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพรันหมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทัติอุทัทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิ นิไลสายเสนะ เมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทะนาคีปีศาจจะภูตกาลี ชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคกูลคันทก ชยชยคัชคนนะตุรงสุกระภุชงสีหะพยัคฆทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสารติน สทาชยชยมังกลาลัญญาภวเคชยชยวรุณนคยักเขชยชย ลักขเสสุรภูตะเชตา ภูชะเตชา ชยชยพรันหัมมะ เม ทะคนาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหะโลหลินเทวาชยชยพรันหามาสุรโขชยชยนาโควิรุฬหโควิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวลุโนปิจะอาคิวายโยจะปาชุโหกับกุมารโรทตะลัทโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสทาอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะไสชัยยะโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทป โมทิตาชัยยะตถาพระรันหมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปัชชะปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะ สิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปชา ปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาสัพพรันหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักกะยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพระลันหามจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิจตวานะละพันตัตเถปทักขิเนเออัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอาทิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพะสัตตานังละขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโรนมโนรถา ยุตตกาเลปวสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุสะ จะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาคลังยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตถโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคเตอาจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตนีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปุอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิระวิวรติพิวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตาภควโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุช ชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตติตัมปหินันตังอัปปตานันจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนุภรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวพเทการโตติสันโตอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังฆเว สังเวคะปัจจเวคณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไม่ไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังวิชิตัง เอ้ยอทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด รอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิ เสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตตสังขาราสังขารทั้งหลายเป็นสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิต อุปัชชิตวานิรุชชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสสโมสุโขความเข้าใจสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมะลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวา อัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหน ตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุหิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัมมาตินัง สามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกรณเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาปทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิอัจจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิญญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริย ปเวทิเตปัสสันนาโหนตุสพเพปิปานิโนพุทธสาสาสเนสัมมาทารัมปเวชันตุกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตละชังนิจังละขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจะนิทุกขาพยปตาจะนิพยาโลกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตตุสัทธายะศีลาขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคถาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ อรหันตานันจะเตละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอด ไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานิสงส์เอ้ย น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดสีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ